ก็มีความตั้งใจนานแล้วก็หลายครั้งแล้วว่าอยากมาคุยด้วย
ค่ะ
เพราะว่าน่าสนใจแล้วก็พี่คิดว่า
ค่ะ
งานที่นิดทำน่าจะเป็นประโยชน์คนเนเธอร์แลนด์ไม่ห่วงเขาหรอก <laughs> แต่ว่าอย่างกับคนไทยเราเนี่ยยิ่งไม่มีใครช่วยทางด้านภาษีบัญชีเวลามีกิจการอะไรมันก็จะลำบากเชื่อไหมว่าในการที่เรามีจิตที่ดี
<laughs>
มีเจตนาที่ดีมันจะเรียกว่าเป็นพลังงานก็ได้เพราะว่าเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คลื่นนั้นน่ะมันจะส่งผล แล้วเราก็จะได้รับในสิ่ง ซึ่งความจริงแล้วถ้าเรามีเจตนาที่ดี สิ่งที่เราจะได้รับมันก็ต้องดีใช่ไหมคะเพราะมันคู่กันใช่ปะ
ใช่ค่ะ
คือพี่เห็นที่ท่านพระอาจารย์มหาจำเริญเนาะที่ลง
ค่ะ
Facebook ท่าน ว่านิดไปที่วัด
ค่ะ
โดยตามปกติท่านก็จะเขียนเล่าว่าใครไปวัด ได้ทำบุญในส่วนไหนอะไรอย่างไรบ้าง ซึ่งดีเลย ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้ไปเนี่ย เราก็ยังได้ทราบถึงข่าวคราว ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย และนอกจากนั้นที่ชอบมากก็คือท่านก็จะเขียนกลอนสำหรับบุคคลนั้นๆ ซึ่งก็หมายถึงว่าถ้าเราไม่เคยรู้จักกับคนนี้แล้ว เราก็จะได้รู้จักเพิ่มมากขึ้น ในการนี้ท่านก็เขียนเกี่ยวกับคุณนิดไว้ โดยมีหัวข้อว่าคืนกำไร บางท่านอาจจะยังไม่เคยเข้าไปอ่านดู ก็อยากที่จะขอ อ่านบทกลอนนั้นให้ฟังดังต่อไปนี้ค่ะ การทำงานคือการปฏิบัติธรรม คอยเตือนย้ำตนไว้ในหน้าที่ งานค้ำจุนบุญค้ำใจให้โสภี น้อมฤดีตั้งมั่นทุกวันไป ทำทุกวันให้เห็นเป็นวันสุข งานหนักขลุกปัญหาหนักสักแค่ไหน ทั้งช่วยตนช่วยผู้อื่น ชื่นสุขใจ คืนกำไรสู่สังคมชื่นชมเธอ ใจละออขออนุโมทนา ผู้ศรัทธาเลื่อมใสไม่เขินเก้อ เป็นอีกคนเก่งดีที่พบเจอ ขอให้เธอสุขสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน ซึ่งเมื่อได้อ่านอย่างนี้แล้ว ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำความตั้งใจที่เคยคิดมานานแล้ว ให้เป็นจริงสักที ร่วมอนุโมทนาบุญโดยการขอสัมภาษณ์ เพราะเชื่อว่าอาจจะเป็น ข้อมูลสาระสำคัญกับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
พอมาเห็นตรงนี้แล้วพี่ก็ว่ามันจะต้องทำความตั้งใจนะให้เป็นจริงสักทีนะ
นี่ต้องบอกว่าจริงๆนิดก็ไปทำบุญเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแค่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีคนรู้จักเรามันก็เลยยังไม่ได้คือเขาเรียกอะไรมันก็เลยยังไม่ได้เป็นจุดที่น่าสนใจแต่พอหลังจากนั้นก็ ไปทำบุญก็เป็นที่รู้จักของไม่ว่าจะผู้คนหรือท่านพระอาจารย์เอง แล้วก็แต่หลังๆจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไปทำบุญอย่างเดียว ก็มีไปช่วยงานท่านพระอาจารย์บ้างนะคะ งานบางอย่างเนี่ยก็ในสิ่งที่นิด ความรู้ความสามารถถึงก็ช่วยท่านพระอาจารย์ทำนะคะแต่บางอย่างที่ เราคิดว่ามันยังความรู้ความสามารถเรายังไม่ถึงเราก็ จะให้ เขาเรียกอะไรให้การสนับสนุนทางอื่นแทนด้วยการบางอย่างที่ท่านจะต้องไปจ้างคนอื่นทำในเรื่องของ งานภาษีหรืออะไรก็ตามเนี่ยนิดก็จะอนุโมทนาบุญด้วยการ ชำระค่าใช้จ่ายตรงนั้นให้เป็นอนุโมทนาบุญ อย่างเงี้ยค่ะก็คือครั้งหลังสุดก็เลยมีงานบางอย่างที่ จริงๆท่านไหว้วานให้นิดทำแต่ว่าคือจริงๆแล้วงานพวกนี้เนี่ยมันก็คือ ถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่ควรที่จะทำนะคะเพราะฉะนั้นในบางอย่างที่นิดรู้ว่านิดทำไม่ได้เนี่ย นิดก็จะเรียนท่านไปตามตรงว่าอาจจะต้องใช้คนอื่นทำแต่ว่านิดก็จะอนุโมทนาบุญด้วยการ ช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุด้วยเลยนะคะอันนี้
ขอบคุณค่ะก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะไปออกสื่อหรืออะไรนะคะเพราะว่าก็คุยกับท่านเป็นการส่วนตัวเวลานี้ไปทำงานให้ท่านพระอาจารย์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะได้ถ่ายรูปลงเฟซหรือไม่ลงก็ตามเนี่ยนิดก็จะไม่เคยเอ่ยถึงว่า นิดได้ทำอะไรให้กับท่านหรือให้กับวัดอันนี้เพราะว่าคือจริงๆความตั้งใจของเราก็แค่อยากช่วยเหลือสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นในทางของพระพุทธศาสนาหรือว่าอะไรที่เราคิดว่าความรู้ความสามารถของเราจะเป็นประโยชน์นิดก็เต็มใจที่จะทำให้แต่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องออกไปสู่ภายนอกณตอนที่เราทำเราก็ปลาบปลื้มในความ ตั้งใจที่เราได้ทำอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าคนอื่นจะร่วมอนุโมทนาบุญปลาบปลื้มด้วย เราก็จะมีความรู้สึกว่า อย่างน้อยก็มีคนเห็นอยู่บ้างซึ่งความจริงก็ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเห็นหรือว่าหลายคนจะต้องเห็นเพราะว่า เราได้รับผลตอบแทนกลับมาแล้วในตอนที่เราทำเรารู้สึกปลาบปลื้มเรารู้สึกอิ่มในบุญเรารู้สึกอิ่มในความ ที่เรายังมีประโยชน์ก็โอเคแล้วถ้าคนอื่นจะร่วมด้วยก็อนุโมทนาสาธุค่ะ
ก็ท่านพระอาจารย์ท่านก็อยากจะชื่นชมแล้วเนาะอนุโมทนาด้วยในแง่นั้น
สาธุค่ะ